หลังจากที่เราได้ทราบพื้นฐานนะครับในเรื่องของการ import นะครับ import เอาโมดูลต่างๆ เข้ามาทำงานในตัวภาษา Python นะครับ จุดเด่นของ Python ก็คือมีนักพัฒนานะครับทำการพัฒนาโมดูลต่างๆ เพียงแค่เรารู้ว่าโมดูลนั้นนะครับใช้งานทางด้านไหน เราก็สามารถที่จะนำเอาโมดูลนั้นเข้ามานะครับในการที่จะพัฒนาระบบงานของเราต่อนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการลดเวลาในการพัฒนาโปรแกรมของเรานะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะทำการยกตัวอย่างในเรื่องของการนำเอาโมดูลที่เป็น Date time เข้ามาทำงานในตัวภาษา Python นะครับ ซึ่งรูปแบบนะครับเราก็จะมาทำการศึกษากันในขั้นตอนนี้ ครับในตัวอย่างนี้ครับผมทำการเขียนนะครับคำสั่งเพียงแค่สามบรรทัดนะครับ แล้วผมจะทำการ save source file นะครับชื่อว่า example module date time นะครับ เมื่อผมทำการรันนะครับ เมื่อผมทำการรันครับผมก็จะได้ค่าของเวลาออกมาทันทีนะครับ ซึ่งตัว Python เองได้มีการพัฒนาโมดูลที่ชื่อว่า date time นะครับ เราเพียงแค่ทำการ import โมดูล date time เข้ามานะครับ จากนั้นเราก็สร้างตัวแปรเพื่อที่จะรองรับค่าของ date time นะครับ เรียกโมดูล date time นะครับ และทำการเรียก class date time ที่อยู่ภายในโมดูล date time ออกมานะครับ พร้อมทั้งเรียกเอา method now นะครับ เราก็จะได้ค่าของเวลาปัจจุบันนั่นเองนะครับ เมื่อทำการ print x ออกมานะครับ เราก็สามารถที่จะนำเอาเวลาปัจจุบันมาใช้งานได้ทันทีนะครับ ซึ่งเราอาจจะมีการประยุกต์นะครับ เก็บค่าที่เป็นเฉพาะวันเดือนปี หรือว่าเก็บค่าที่เป็นเฉพาะเวลานะครับ ในการที่จะทำงานหรือว่าทำงานกับฐานข้อมูลต่างๆนะครับ เพียงแค่เราทำความรู้จักกับตัวโมดูลของตัว Python นะครับ เราสามารถที่จะเรียกเอาคุณสมบัติของคลาสหรือว่า method นั้นมาใช้งานได้ทันที และนี่คือพื้นฐานของการ import โมดูล datetime เข้ามาใช้งานครับ ขอบคุณครับ